อ่าก็มาพบกับคุณพ่อยินแปลงแล้วครับ ซึ่งอ่าพิกุลฟาร์มแพะฟาร์มหนูพุกคลิปนี้จะมีสองอย่างพี่น้องได้รับชมในการสั่งอาชีพนะครับหนึ่งก็คือแพะเนี่ยนะครับที่พี่น้องเห็นสองแหละเป็นหนูพุกอ่าช่วงนี้เขาตามแพะน้ำกันก่อนเนาะพ่อเนาะอ่าสวัสดีครับพ่อพ่อดีเลี้ยงแพะมา
ครับครับสวัสดีครับ
มานานยังครับพ่อ
ผมเลี้ยงแพะมาตั้งปี ห้าแปด
อ
นะครับ ปีห้าแปด
ืมครับผมครับผม
ผมเลี้ยงซ่างัวมาอยู่สามปีนะครับ ผมเลี้ยงซ่างัวมาอยู่สามปี
อืม
แพะเลี้ยวกลัวนะครับเลี้ยงง่าย ออกลูกหลายแม่ละสองตัวสามตัวนะครับ
ครับ
เลี้ยงสามสี่เดือนก็ได้ขายนะครับถือว่าเป็นกิโลละหลายบาท
อืม
ดีก็เลี้ยงหมู
ครับ
อาหารเท่ากับไม่ได้ซื้อนะครับเป็นต้นเกษตรต้นกระถิน
ดัง
เป็นหญ้า
ดังที่เห็นเนาะครับเนาะ
นะครับจังเห็นนี่ละหัวอาหาร กับว่าใครให้นะครับบาง
คุยก่อนครับเดิน
หัวอาหารกับว่าได้ให้นะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อืม อืม
ให้กระถินให้หญ้า
ครับ
หอดย่ามก็ได้ขายเองนะครับ
อืม
ลูกก็ออกรกคือกันกับเพิ่น
ครับผมครับผม
บางฟาร์มเพิ่นก็แยก
อ่า
ถ้า ลูกออกมาเพิ่นก็ไปแยกถ้า เป็นแม่เป็นลูกแยกกันไว้เฮ็ดคอกแยกแต่ผมมาแยกถือว่าเฮ็ดธรรมชาติเพิ่นออกมาจังไดก็เพิ่นอยู่จังซั่น
ครับ อ๋อ พ่อกับปล่อยไว้ใบแบบธรรมชาติของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผมแบบธรรมชาติของเพิ่นเพิ่นอยู่จังไดเพิ่นก็พากันอยู่จังซั่น
ครับ
บ่ได้บ่ได้แยกแบบคอกของผู้อื่นนะครับ
อืม
เพิ่นจิตอยู่ของเพิ่นไปอย่างเฮ็ดคือเพิ่นนะครับก็คือเฮ็ดบ้านเฮ็ดโรงเรียนให้เพิ่นอยู่นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าคอก แยก ลูกแยกหยังผมบ่เฮ็ดนะครับถือว่าปล่อยธรรมชาติแบบงัว
อืม อืม อืม
นะ
เพิ่นบ่ฟิตบ่ซนกันบ่พ่อ
บ่ครับบ่
ตามที่พ่อว่ามานี่เนาะครับเนาะ
เอ่อสำบายบ่ได้ผิดได้ชนบ่ได้ตำ
อืม อืม
อืมบ่เตะบ่ส้นแม่นคนเข้ามาก็บ่เป็นหยังนะครับ ออกลูกบ่โดนก็ใหญ่นะครับ นี่ออกบ่ทันได้พ่อยี่สิบมือ สายบือบ่ทันโลนนะครับ
โอ้
เออสายบือบ่ทันโลน
นี่นะครับเนาะ ครับ
เพิ่นก็ใหญ่แล้วนะครับ
พ่อนำเข้าที่แรกนี่จักโตพ่อ ใหม่ๆเลยจำได้บ่
นำเข้าที่แรกสิบห้าตัวนะครับ
ครับ จำแนกเนี่ยพ่อเป็นเป็น
วันที่ วันที่ยี่สิบเก้า
อืม
ธันวาสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
นะครับผมนำเข้า มาเลี้ยงที่แรกเพื่อนว่าเอามาเลี้ยงเห็นหยังแท้
อืม
ผมมาเลี้ยงเอามาเลี้ยงระบาปนะครับ <laughs> ง่ายๆเลี้ยงระบาปเลี้ยงขายทาน
<laughs> อืม
นะครับ
เริ่มประมาณใหม่ๆนะพ่อเนาะ
ครับเขาไม่ไม่ว่าว่าสิได้ขายดอก
เออเดี๋ยวผมขอแทรกพอเนี่ยจำแนกผมฟังเนี่ยสิบห้าเนาะครับเนาะ สิบห้าหรือตัวไหนแม่นเลยนะครับเนาะเป็นเป็นตัวเมียยักษ์ตัวครับตัวตัวเมียตัวผู้ยักษ์ตัวตอนเฮาชุดแรกๆนะครับผมจำพอพอจำได้บ่
ครับผม อ่ะอ่ะ อันไหน อ๋อไอตัวผู้หนึ่งนะครับ
อืม
แม่ แม่สิบสี่
แม่สิบสี่
เอามาสุดสุดแรกนะครับ
อ๋อตัวตัวผู้แค่ตัวเดียว
ครับผม แมนแมนครับ
อ๋อ
ตัวผู้ตัวหนึ่งสามารถทับแม่พันธุ์ได้ฮอด ยี่สิบตัวนะครับ
ครับผมครับผม
ยี่สิบตัว
อืม ว่านี่แหละพี่น้องเห็นก็กินง่ายอยู่ง่ายสิเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผมกินง่ายอยู่ง่ายแนวเพิ่นย่านคือย่านย่านฝนนะครับขันฝนตกมาเพิ่นสิแล่นขึ้นทั้งเฮียนเพิ่นเลย
อืม อืม ขึ้นเองอัตโนมัติเลย
แมนครับแมนอ่า
โอ้
แล้วฝนตกเพิ่นบ่อยากกินฮอดอาหารนะครับเอามาให้ก็บ่หมด
อืม อืม
ต้นเกษตรต้นกฐินนี่ นะครับหญ้าก็บ่หมด
ช่วงนี้ก็ติดพายุเด้อพี่น้องสภาพพื้นที่ยังบ่สวยงามก็ขออภัยแทนพ่อเพิ่นไว้ก่อนเนาะครับเนาะอ่า
ก็พื้นที่ก็แฉะนะครับแฉะ
ครับ อ่าช่วงนี้แชร์นะครับผม ก็เพิ่นก็ยินดีให้ทายถ้ำก็ถือว่าขอบคุณเพิ่นล่ะครับ เป็นสายพันธุ์ใดเนี่ยพ่อของเฮานี่
ไอเป็นสายพันธุ์แองโกนะครับแองโกผสมบอ
อื
นะครับ
มลูกผสมเนาะครับเนาะ
แมนแมนเป็นลูกผสม
ครับผมครับผม อืม มาละ
เป็นลูกผสม
ลูกเพิ่นก็ มุกดีนะพ่อเนาะสวยอยู่
ครับสนใจนะครับ
อืม อยู่นี่เฮารับเฮารับซื้อบ่
ทักมาได้ เอ้ยทั้งซื้อ
บ่
ทั้งขาย
ครับ
นะครับ ทั้งซื้อทั้งขาย
อืม อืม เพื่อ
สนใจทักมาได้เป็นแม่พันธุ์
ครับ ครับ
พอพันธุ์
อ่า
นะครับอยากไปเลี้ยง หรือว่าไปปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่
เออ
นะครับทักมานะครับเบอร์ผมก็ให้ไว้ข้างต้นแล้ว
หรือ เลื่อนพี่น้องผู้เลี้ยงมันเปลี่ยนจากมาเบิ่งงานนะพ่อยินดีบ่
ครับครับได้ได้ยินดีครับยินดีแนะนำ
ครับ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 
นะครับ
อืม
ถ้าบ่ถ้าอยากเลี้ยง
ครับ
ยินดีแนะนำ
อืม
ติดต่อได้นะครับมาได้ให้คำแนะนำ
ก็เป็น
ก็โลไป
ก็เป็นก็เป็นอีกหนึ่งอ่า สัตว์เศรษฐกิจอีก
อีกตัวหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งครับผมครับผมเป็นสัตว์
อย่าง ตัวหนึ่งเนาะ จากงัวจากควายจากการเฮ็ดนาเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ทำไร่ทำสวนเฮา
แต่ก่อนว่าทำหน้าเป็นอาชีพหลัก
อืม
แต่ว่าเขาก็ว่าเป็นคานะครับทั้งแรงปีกายว่าเกี่ยวเจ้าต้นผมสามสิบไร่
<laughs> โอ
นะค้รับ ปีนี้คาดว่าจะได้เกี่ยวฝนมาหลานะครับกระแรงหัวปีปลายปลายปีกับฝนดีนะครับเขาตายก็เลี้ยแน่พ่อได้เกี่ยวนะครับ
กับ แม่พันธุ์ตัวหนึ่งนี่ให้ให้ลูกได้อายุเพิ่นให้โดนบ่พอจักปีเพิ่นเพิ่นสามารถให้ผลผลิตลูกนี่
แต่ผมเลี้ยงมากก็เป็นสามสี่ปีกะกะยังยั่งอยู่เลยครับกะยังให้ลูกดีอยู่ให้ลูกสอง
บ่ อืม
แม่ยังสั้นกะ ที่บ่ได้หกปีแล้วบ่แม่แม่จังเขางองๆครับก็สิบ่ได้หกปีแล้วติเพิ่นก็ให้ลูกสองอยู่นะครับ เพิ่นก็
สิบปีนี่ถึงบ่ขันสู้ว่าให้ลูกถึงบ่พ่อ
ผมผมบ่ทันเลี้ยงแพะฮอดสิบปีนะครับว่าก็เลยบ่ฮู้
อืม ยังพอหูเนาะ
ครับผมครับผมแต่ว่าช่วง
แต่ว่าเราเลี้ยงมานี่คือให้สามปีได้แน่นอนละ
ห้าหกปีนี่ได้แน่นอนครับ
อ๋อครับผมครับผม
อ่าแต่ว่าสิบปีนี่ยังยังยังบ่ทันฮู้
ยังยังยังบ่ได้หูเนาะครับเนาะ
เพราะว่าประสบการณ์บ่ทันถึงนะครับ
อ่า นี่ชุดลูกพ่อมันก็บ่ได้แยกอย่างนี้แหละครับนี่
ครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเพิ่นอยู่จัง้ไดก็เพิ่นอยู่ของท่าน
โอ ครับผมครับผม
บางฟาร์มเพิ่นก็แยกแม่กับลูกไปอยู่
อ่า
ตาของเพิ่น
ครับ
นี่ผมให้ปนกันเลยแลนเหรียญอยู่นี่นะครับนอนเต็มเดินอยู่นี่ละ
อืม ข้อกับประมาณนี้ก็เลี้ยงแพะได้นะพ่อเนาะ
นะครับ ครับครับผมเนื้อที่ใส่บ่หลายนะครับ
อืม
เนื้อที่บ่พองาน
ทั้งแปลงไฟทั้งทั้งโรงเรือนนะพ่อเนาะ
เนื้อที่บ่ ครับผมครับผมื
อ ม
เลี้ยงได้เป็นร้อยตัวอยู่นี่ขันเลี้ยง แต่ว่าแพ้นี่ผมบ่ฮู้นะครับว่าจักตัวบ่นับจักเทื่อ
<laughs> บ่
ออกมาหอนย่ามขายผมก็ขายไป
บ่ได้บ่ได้นับเนาะแต่ว่าก็ขายได้เรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่ได้นับ ครับขายไป
อ่า
อ่ามีผู้เอามาขายก็ซื้อเขามา
อืม
นะครับ
แต่รายได้เนี่ยมีแน่นอนแม่นบ่ถ้าเลี้ยง
รายได้มีแน่นอนครับรายได้มีแน่นอน
ครับครับ มันบ่แม่น
ราคาบ่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบบาท
อืม
นะครับแพะขุน แม่พันธุ์ก็
บ่บ่แม่นแพ้รับบาปคือพ่อเพิ่นว่านะ <laughs> แพ้รับเงิน
<laughs> ผมก็ว่าไปนะครับเป็นเป็นแพะรับเงิน
อ่าก็บ่เป็นหยังครับเว้านัวหัวม่วนกันไปนำ
อ่า เป็นแพะรับเงิน
อ่าครับผมครับผมนี่ละคุณพ่อเพิ่น
นะครับ
เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะถึงสวนก็เฮ็ดอ่าด้านโน้นก็เป็นบ่อปลาบ่พ่อ
ครับครับเป็นบ่อปลา
โอ
เลี้ยงป้ลาไว้ถ้ากินนะครับ
อืม ผสมกันไป
ทาง ครับทางพุ่นกับปลูกต้นห้งต้นไม้ต้นหยางไปแต่ว่าท่านดีปันไดดินหัวกระถมนะครับ
อืม อืม ครับครับปรับ
ใหญ่มากปีนี้
ปรับพื้นที่ใหม่อยู่
ปรับพื้นที่ไหม
ครับ
ตะกี้มันเป็นบ่อปลานะครับสถานที่นี้เป็นบ่อปลา
ครับครับครับ อืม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 
พอก็เอามา
ครับผมครับผม
ปลูกของไว้ก็ ถือว่าบ่ดีละอื่นตาย
อืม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 
นะครับ
มันทีทีวันอยู่โตเนาะครับเนาะ
ครับผม เลี้ยงปลาไว้ถ้ากิน มีพี่น้องมา ก็ได้กินกัน
มาพี่ การเลี้ยงเพิ่นก็ใช้เวลาอยู่นำเพิ่นบ่โดนแม่นบ่แพะนี่มื้อมื้อหนึงจัก สองสาม ชั่วโมงนี่เลี้ยงเลี้ยงได้บ่ประมาณนี้บ่
ในกรณีปล่อยเลี้ยงมันบ่ครับ
เออแบบของสไตล์ของพ่อนี่แหละเพราะว่าเทิง
อ๋อของผม
เทิงหาหญ้าหาหยังล่ะ
ยามมื้อเช้า ไปเอาต้นเกษตรมา บ่ถึงชั่วโมงนะครับเอามาย้อนให้แล้วก็
แล้วไป
แล้วไป
อื
นะครับแล้วไปบ่ได้ยาก
ม แรงอีกจักรอบบ่
ยามมื้อแลงก็รอบนึง
อ๋อครับผมครับผม
นะครับ อ่าบ่ได้ปล่อย
อืมครับ
บ่มีเวลานะครับ
ครับครับ
เอาแต่ต้นเกษตรให้กินเอาแต่หญ้าให้กิน
โอเคโอเคเดี๋ยวเบอร์โทรเบอร์โทรเรื่องอะไรได้ยังไปสรุปกันท้ายคลิปต่อไปเขาตามไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่งของพ่อเนาะเป็นฟาร์มหนูผูกของเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมตามรับชมกันครับผมตาม อ่าอีกอย่างหนึ่งของคุณพ่ออินแปลงเพิ่นครับก็เป็นฟาร์มหนูของเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าเส้นทางการสร้างรายได้และการเลี้ยงดูนะครับผมเสพ่อเพิ่นแนะนำอย่างที่สองของเพิ่นอ๋อก่อนที่เข้าไปนะครับพ่อหนูของเขามีจักบ่อครับพ่อชม
หนูมีอยู่สี่สิบแปดบ่อครับ
สี่สิบแปดบอนะครับผมครับผม
ครับผมครับผมหนูมีสี่สิบแปดบ่อ้
โอ จำแนกจังใดเนี่ยเอาตามไปเบิ่งน้ำพ่อเพิ่นเลยครับด้านในเลยครับผมตามครับผม
เลี้ยงเป็นหนูเนี่ยนะครับ
อืมเลยเลยครับผม
อันนี้เป็นหนูขุนพร้อมขายนะครับ แยกออกจากแม่เดือน เดือนสิงหานะครับ สิงหาคม
อืม
พร้อมขาย
ครับผม
นะครับ บ่อที่สองนะครับบานี้เป็นบ่อที่สอง
ตามครับ
นี่คือบ่อขุนนะครับบ่อที่สอง
ครับ
เป็นหนูขุน
อืม
จับออกจากแม่เดือนกันยานะครับ
ครับ
ที่ขายก็ได้
ครับ
คันอยากให้มัน ได้น้ำหนักก็เลี้ยงไปอีกเดือนหนึ่งนะครับ
อืม
นี่คือบ่อที่สอง
ถ้าเป็นหนูขุนจักเดือนพอประมาณเขาเจะซื้อกันแถวบ้าน
สามถึงสี่เดือนครับสี่เดือนได้น้ำหนักครับผม
ประมาณนี้เนาะโอ้ อันนี้ถ้าว่าขาสิขายเขาก็สามารถจับขายได้อยู่
แมนครับ แมนจับขายได้
ครับผมครับผมอืม
นี่เป็นบ่อที่สามนะครับผมแยกออกจากแม่
ครับ ครับ
วันที่ยี่แปดตุลานะครับ
ครับ
สองห้าหกสาม
ครับ
ได้ร้อย ห้าตัวนะครับ แยกเป็นตัวผู้แปดสิบเอ็ดตัวเป็นตัวเมียยี่สิบสี่ตัวนะครับ
อืม ครับ สำหรับบอลนี่นะบอลเนาะ
ครับผมเลี้ยงอีกหอดท่านว่ากับพ่อจับนะครับ
อื
พ่อขายเป็นตัวผู้
ม นี่ก็ถือว่าเป็นอีกสัตว์ชนิดหนึ่งที่ส่งรายได้รอบเร็วอยู่นะพ่อเนาะหนู
นะครับ ครับ แมนแมนครับแมนครับ
ครับผมครับผม
คือว่าออกเดือนต่อเดือน
อืม
หนูนี่คลอดเดือนต่อเดือนนะครับ มันคลอดวันที่
ครับผม
ยี่สิบสี่ สิงหา
ครับ
นะครับ ผมจับออกอีกบ่จับออกจากแม่อีกบ่โดนนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่กันยามันก็ออกอีกนะครับบ่โดน
ครับผมครับผมครับผม
นี่เป็นบ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวเมียนี่ ตัวเมียนี่สีน้อยก็ตัวผู้นะครับ ยกตัวอย่าง จังตัวผู้ จับออกจาก แม่นี่แยกแม่นี่ร้อยหาตัวทั้งหมด
ครับ
มาแยกเป็นตัวผู้ตัวเมียได้ตัวเมียแค่ยี่สี่ตัวนะครับเป็นตัวผู้แปดสิบเอ็ดนะครับ
อืม ครับผมครับผม
ส่วนมากสิเอามาขุน
อืม
นะครับส่วนมาก
อืม ครับผมครับผม
ถ้ามาขุนเป็น หนูขายสิขายแตหนูเถิกนะครับ ถ้าขายหนูแม่พันธุ์
อืม
ก็คือเป็นหนูอายุหลาย
ครับผมครับผม
ถ้าหนูน้อยนี่ขายไปบ่ได้นะครับ ถ้าขายไปเพิ่นก็ไปทำพันธุ์เฮาก็ได้บ่ได้ขายนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นแม่พันธุ์ เฮาก็ต้องขายเป็นแม่พันธุ์เป็นชุด
ครับผมครับผมครับผม
นะครับ ชุดละหนึ่งพันบาท
อืม
ชุดหนึ่งพันบาทคือผู้หนึ่งแม่สองนะครับชุดหนึ่ง
อ๋อเป็นชุดชุดชุด อ่าตัวตัวตัวผู้ตัวตัวเมียสองนะครับเนาะชุดหนึ่ง
ครับผม ครับผมครับผมแมน
หนึ่งพันบาท
ผู้หนึ่งเมียสอง
ครับผมครับผม
อาหารก็ง่ายๆนะครับ เป็นอาหารง่ายๆมีหญ้านะครับหญ้าหวาน
ครับ
เป็นข้าวเปลือก
อืม
นะครับ มีมันสำปะหลังมีแตงโมมีหยังให้กินกินได้หมดนะครับ
ครับผมครับผมอืม
มีอาหารหมูเสริม
ครับ
นะครับ
การเลี้ยงการการอยู่การกินเนาะเพื่อนเนาะพ่อเนาะ
สำหรับอาหาร แมนแมนสบาย
ครับผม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 
นะครับ นี่ครับ ชุดหนึ่งคือมีสามตัวนะครับ
อ๋อที่พ่อว่าหันเนาะครับเนาะเสียมโยงมาใส่ว่าแต่เป็นแต่เป็นชุดขายนะพ่อเนาะ
ผู้หนึ่งแม่สอง ครับผม นี่ แมนครับ
อืมคือตัวตัวเมียจะสองตัวผู้หนึ่ง
ตัวเมียสองผู้หนึ่ง
ครับ
นี่นี่ออกลูกแล้วนะครับ ออกลูกแล้ว นะลูก
ครับ อืมแยก
นะครับ
ตื่นกล่องนิดนึงครับ
แม่นถึงว่ามาอยู่น้ำกันก็กินนมแม่เดียวกันเลยนะครับเลี้ยงเอากัน บ่กัด บ่ขาลูกนะครับ
อืม ครับ ครับครับครับ
หนูเป็นรายได้เสริม ที่ดีนะครับ ออกลูกเร็ว
อืม
บ่โดนก็ออกนะครับเลี้ยงอีกสองสองเดือนสามเดือนก็ได้ขาย
ครับ อืมรอบจัดเทือนเนาะครับเนาะ
นะครับ ครับผมครับผม ครับนี่เป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์
อืม
ออกลูก หุ่นแรกนะครับหุ่นแรกชุดแรก
ครับ
เอาหนูสาวหนูบ่าวมาใส่กันนะครับ แล้วก็ออกลูก
อืม
ได้แม่ละ เจ็ดโตเก้าโตนะครับมีสองแม่
อืม
ออกไล่ๆกันนะครับ
นี่ลูกเพิ่น
นี่ลูกลูกลูกตัวน้อยเพิ่น
อืม
นี่ลูกอีกคนนึงนะครับ
ครับ อืม
ขายชุดละพัน
ครับ
มีอยู่สามตัวอาหารเพิ่นก็เป็นหญ้านะครับเป็นหญ้าเป็นเขา
อื มพื้นฐานกับเขาบ้านเฮาเนาะข้าวเปลือกเขาหยัง
ครับครับแมนข้าวเปลือกราคาเขาว่าเป็นคานะครับผมไปถามแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
ข้าวเหนียวกิโลหกบาท
ครับ
ถึงเจ็ดบาทนะครับ
จังว่าได้พอ
ตันละบ่เกินเจ็ดพัน
จังว่าได้เสริมหมู่นี้ไปนำเนาะพ่อเนาะ
เอามาเลี้ยงหนู
อืม
ขาย
ครับ
รายได้ดีนะครับ
ครับผมครับผม
เขาว่าแพง
ครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำ
ครับ
เราต้องเลี้ยงไปหลายอย่างนะครับ
ครับผมครับผม ครับผม
นี่ชุดใหญ่ผมจับออกแล้วนะครับ เหลืออยู่ลูกชุดน้อยท่านเอาออกนะครับออกวันที่แปด
ครับ อืม
แม่หนึ่งเอาออกจากแม่นะครับบัดนี้มันน้อยอยู่ ก็คงสิเป็นเดือนพฤศจิกา ปลายปลายเดือนนะครับยังสิออกจากแม่นะครับยานม
อืม เออผมแทรกเนี่ยของของพ่อนี่ก็ผมเบิ่งมาแต่ละบ่อก็ลูกก็ดกอยู่เดะการเลี้ยงของพ่อก็เลี้ยงธรรมดาจังซี่ติ
ชุดนี้นะครับ ธรรมดานะครับเลี้ยงง่ายๆครับครับบอครับบอครับบอ
อืมบ่ได้มีสูตรหยังมากมายปานใดแม่นบ่ โอ
เอาง่ายๆเลี้ยงง่ายๆธรรมชาติมันเลย
้ โอ
บ่บ่ต้องปรุงแต่ง
้ เออถามแทนผู้เพิ่นอยากเลี้ยงนั่นล่ะว่าเนาะ
นะครับ ครับผมครับผม
หาเพิ่น คิดว่าเลี้ยงยากบ่ของพ่อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดในในบ่อก็บ่ได้ มีหยังซับซ้อนมากมายเนาะพี่น้องเนาะตามที่เห็นตามที่ผมเห็นนะครับ จั่งซี้ล่ะครับเพิ่นก็เฮ็ด
เอาง่ายๆนะครับ
อื ม
เลี้ยงง่ายๆบ่ต้องเลี้ยงยาก
อืม
อืมปล่อยไว้เพิ่นแห่งแพของเพิ่นเองนะครับหนู
ลูกดกอยู่เด้นี่ครับนี่
ลูกลูกแม่นี่สิบนะครับ
โอ
เป็น้สิบ
ครับผมครับผม
สิบโตเก้าโต
แล้วแต่แม่เนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
อืม
หมูหัวพันธุ์นะครับ
ครับผมครับผม อืมโอ้ใหญ่สมบูรณ์ขนาดนี้ครับ
เลี้ยงไว้นะครับ เราเลี้ยงอาหารนะครับ อาหารก็มีข้าวเปลือก
ครับ
เพราะว่าเขาราคาตอนนี้ราคาก็บ่ดีเขาหันมาเลี้ยงหนูนะครับ
อืม เอามาเอามาเลี้ยงหนูแทน
แต่ว่าผมหัวก็เลี้ยงปีนี้นะครับ
ครับ
รายได้ก็บ่ปานใด
อืมยังยัง
หัวก็เลี้ยงหัวก็แพนะครับ
ยังบ่ได้เห็นรายได้
หัวก็เริ่มเลี้ยง
อ่าเป็นหลักเป็นแหล่งคักเนาะครับเนาะ
ท่านได้เป็นรักเป็นแรง
แล้วต่อไปคิดว่าจะไปได้บ่พ่อ
นะครับ คือว่าสิไปได้อยู่ครับ
อื
คือความหมายว่ามันออกลูกดู
ม อ่าออกหลายพร้อมเนาะ
ออกหลาย
ครับผมครับผม
ผู้ ผู้บริโภคผู้ต้องการก็หลายนะครับ
ครับผมครับผม
อยู่ตอนนี้ผมก็ขายอยู่ที่กิโลสองร้อยหนูเนื้อนะครับหมู่ไทบ้านก็มาซื้ออยู่ว่าเศร้านะครับ
บ้านเฮาก็สิกินเบิดกูบ้านเนาะเป็นหนูภาคอีสานบ้านเฮา
แมนแมนครับผม แมนบ่ว่าแต่บ้านเฮาทางภาคกลางมันก็กินคือกันนะครับ
<laughs> โอ้ยแม่นแถวสุพรรณแถวไปพุ่นเนาะ
ครับผมครับผม
อ่าช่องทางก็กว้างอยู่ครับกว้างอยู่ตลาดกว้างอยู่ครับตัวนี้
ให้ลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ
ครับผมครับผม
ผมว่าดีอยู่
อ่า
อ่า หนูให้เห็ดไปหลายอย่างนะครับเห็ดไปหลายอย่าง
ครับผม จากหัวจากสวนจากหัวจากกล้วยมาจากแพะมากับผสมตัวนี้ไปน้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม ผมเลี้ยงทุกแนวนะครับเลี้ยงทุกอย่างที่กินได้
อืม ครับ
กินทุกอย่างที่เลี้ยงไว้นะครับ
ครับผมครับผมโอ้เยี่ยมเยี่ยมพ่อเยี่ยมนั่นอ่าเท่าที่ผมทายมานะครับของพ่อเพิ่นก็มีทั้งแพะนะครับแล้วก็ทั้งหนูเนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกษตร ผสมผสานกันได้หลายอย่าง อ่าสำหรับรายได้ของแพะเนาะพ่อเนาะก็อยากให้พ่อสรุปให้พี่น้องพ่อได้เป็นแนวทางพี่น้องได้รับฟังเพื่อ
ครับผมครับ
อ่าผู้สนใจกำลังอยากเลี้ยงเนาะหรือผู้เลี้ยงอยู่ก็ได้ศึกษาเรียนรู้ไปนำกัน
ครับครับ
อ่าฟาร์มของพ่อนี่ รายได้จากแพะเฮาน่ะมีช่องทางไหนนะครับผม
ได้ได้จากแพะนะครับเป็นแพะขุน
อื
นะครับแพะขุน
มครับ
แพะขุนก็เลี้ยงประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือนก็ได้ขายนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเด้
ครับ
ผมบ่ได้ให้หัวอาหาร
อืม
บ่ได้ให้ห้ำ
ครับ
ผมให้กฐิน
อืม
ให้เกษตรนี่ละแล้วก็พร้อมหญ้า
อืม
นะครับ
อ่า
ไอ้ส่วนแพะแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ก็ได้ขายนะครับ
ครับครับ
สรุปแล้วคือแพะสรุปรายปี บ่ต่ำกว่าสองแสนนะครับ
ปีหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผมดีว่าดี
พวก
ให้ว่า ตะเกาว่าอาชีพหลักเป็นเฮ็ดนาแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาชีพหลักผมคือเลี้ยงแพะนะครับ
ครับ โอ
อาชีพ้รองเป็นเฮ็ดนาเพราะว่าเฮ็ดนานี่ผมเฮ็ดเป็นสามสิบสี่สิบไร่
ครับ
ขายเขาก็บ่ได้ทอแพะนะครับลงทุนก็หลาย
อื มครับครับครับ
อันนี้เฮาลงทุนแต่ว่า ซื้อ น้ำมัน
อืม
เติม ซาเล้งเติมมอเตอร์ไซค์ไปเอากฐินมาให้เท่านั้นนะครับ
พักเกษตรหรือทายา
นะครับ เกษตรนี่แหละก็ตัดหญ้าให้กินนะครับ
ซึ่งทั้งบ้านเขาก็
ง่ายๆ
หาง่ายอยู่นะครับเนาะพวกกฐินครับผม
ครับเลี้ยงง่าย โรคภัยกับบ่ใครมีนะครับ
อื มอันนี้สำหรับแพะเนาะ
บ่ ครับครับเลี้ยงแพะ
พวกมูลพวกหยังมันได้ขายบ่พอ
มูลก็ได้ขายครับถุงสี่สิบบาท
อืม นี่สอบปุ๋ยบ้านเฮานี่นะ
นะครับ แมนแมน
โอ้ก็ดีไปอีกแบบหนึง
ไอ้ถุงหัวอาหารนี่แหละถุงละสี่สิบบาทนะครับ
อ่า อ่าสำ
เป็นมูลแพะ
ครับครับ
ช่วงนี้บ่ขายนะครับเสียปรับปรุงดิน
อืม
เฮ็ดสวนนะครับเฮ็ด
ครับครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
อืมอืม
หรือเพียงพอนะครับเพียงพอในสิ่งที่เฮามี
ครับ
แต่บ่พอเพียงในสิ่งที่เฮาหาได้
ครับผมครับ
นะครับ เป็นปลูกผักต่อไปนะครับ
ต่อไปเนาะพ่อเนาะ อ่ารับสำหรับหนูนี่เดี๋ยวพ่อแต่ว่ารายได้พ่อกับพ่อได้ขายนะมันยังบ่ได้ชัดเจนนะพ่อเนาะ
สำหรับหนูนะครับผมผมก็เลี้ยงปีนี้
อืม ครับ
นะครับช่วงนี้เป็นช่วงลงทุนอยู่แต่ว่าลงทุนปีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
อ่า ครับ
มีแต่สิเอาผลผลิต
อ่า
นะครับผลผลิต
ต่อไป
ผลผลิตออกมาแล้วสามคอก
ครับ
นะครับ สามคอกคือเป็นหนูขุน
ครับ
แบ่ง แยกแบ่งแยกแล้วนะครับเป็นเพศผู้เพศเมียเป็นหนูขุน
ครับ อ่า ครับ
นะครับสามคอก
ครับ
คาดว่า ปีใหม่นะครับ ท่านว่า มกราอาจสิได้จับ นะครับได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ
อืม ครับ
สามเดือนก็ได้ขาย
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันเนาะพ่อเนาะในรอบการสร้างได้เนาะ
ครับผมครับผมอันนี้เร็ว เขาเฮ้ากะบ่เป็นคา
ครับ
ผมไปเบิ่งแล้วนะครับทาง ไอ้พ่อค้าคนกลาง ก็ซื้อให้บ่เกิน เจ็ดพันบาท
อืมตันหนึ่งเนาะครับเนาะ
ต่อตันนะครับหกหกถึงเจ็ดพัน
ครับผมครับผม
นะครับ เขาบ่เป็นคาเฮ้าเก็บไว้ เลี้ยงหนู
ครับ
นะครับเลี้ยงหนู
อืม
ขายคาดว่ารายได้สิดีนะครับ
ครับผมครับผม
นี่ก็อยากแนะนำ เกษตรกรหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ชาวภาคอีสาน หันมาเลี้ยงหลายอย่างนะครับ
อืม
เพื่อเสริมรายได้
ครับอ่ะ
ให้กับครอบครัวนะครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณ อ่าพ่ออย่างก็คือครับพ่ออินแปงครับพี่
อินเปียงครับ ใช่โวหาร
อ่าพิกุลฟาร์มแพะฟาร์มหนูพุกเนาะ
ครับ
ต่อไปเพิ่นก็สิเป็นสวนผสมผสานน้ำมีโอกาสจังสีแวะมาถ่ายทอดนะครับ บ้านคันจ้องพี่น้องหมู่หาตำบลแฮใต้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
อำเภอโกสุมพิสัยครับ
โกสุมพิสัย
จังหวัดมหาสารคามเอาพ่อติดเบอร์โทรไว้ผมเนี่ยส่งท้ายเพื่อพี่น้องอยากสอบถามครับผม
ศูนย์เก้าหก
ครับ
แปดแปดศูนย์
ครับ
ห้าสี่สองหก
อ่า อีกยักรอบในพ่อ
ศูนย์เก้าหก แปดแปดศูนย์ ห้าสี่สองหก
อ่ามื้อนี้ขอบคุณพี่กุลฟาร์มแพะฟาร์มหนูพุกนะครับ คุณพ่ออินแปลงหลายๆที่เอื้อเฟื้อให้การไทยทำให้ความรู้ว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านที่กำลังมองหาอาชีพเนาะต่อยอดไปสู่การสร้างอาชีพแล้วครับผม จนกว่าสิพ้อกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับผม